สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับผม
นี่เราจะทำการ
ตำ
เราจะทำการกินเลี้ยงกันสักหน่อยนะครับฮะ
นะครับ
วันนี้เราฮะมาได้ตัด
ยังเข้าไปแล้วเออไปได้ยังไงล่ะ
มาได้วันนี้เราจะมาฉลองเฉลิมกันนะครับ
เริ่มฉลอง
เออเฉลิมฉลอง
อะไร
วันนี้เรามีนี่เลยไส้คนเจ็ดพันปี
โอ้ยตั้งเจ็ดพันปีเลยเหรอครับ
อันนี้นี่ไต่ท้องเฮียมาได้สองสัปดาห์แล้ว
<laughs>
เนี่ย
คุณทำอะไรครับคุณตัด
ต่ำ
<laughs> โอ้เออนั่น
ตีนหนักลำคาญ
อาจจะ
ต้องหาโป๊ะ
ที่นี่อย่างแหวเลยพันคนเด้อเดี๋ยว
พ่อครัวหัวควายนะครับ
ของป้า
อ๋อ
นี่คือซี่โครงหมา
หมู
อ๋อ
แปลงแปลงแง่มันซื้อแปดสิบ
อันนี้นี่
ก็สิบแปด
อันนี้สามเดือน
อืม
อยู่ในท้องพี่อ่ะสามเดือนก็นำมาขาย
ของเฮีย
อ๋อ
ไม่เอาปู
นี่โครงก้อยอยู่ในตองจระเข้มาแปดเดือนละ
อ๋อ
ตอนลองอาจารย์ทอดแล้วมากินแง่ว
<laughs>